โอเค 5 4 3 2 1 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วง Unbox กับทาง ไม่อัดไมค์ดีกว่า สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ช่วง Unbox กับทาง J-HERO อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ฮะผมจะมาแกะกล่องเจ้าสิ่งนี้กันนะครับผม เจ้าสิ่งนี้นะครับคือ One Piece Card Game จากบันไดนัมโคนั่นเองครับผม เย้ ชุดการ์ดนี้ครับผมก็ได้เริ่มวางขายในประเทศไทยแล้วนะครับผมโดยกล่องที่เห็นนี้ครับผมมันก็เป็น Starter Set นะ1ใน 4 แบบที่วางขายอยู่ในตอนนี้ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น ST01 นะครับผมเป็นเซตของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟ้านั่นเอง แล้วก็ ยังมี ST02 03 04 อีกด้วยนะครับผมตัวกล่องนี้ก็ถือว่าโอ้โห ดีไซน์สวยเลยนะ นี่ด้านหลัง packaging ผมว่าโอเคเลยนะนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซองเล็กนะครับผมโดยในหนึ่งซองเล็กนะครับผมก็จะมีการ์ดอยู่ 5 ใบนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนี่ครับผมในซองนี่ครับก็จะประกอบไปด้วยใบนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็น วิธีการเล่นนะครับผมพอคลี่ออกมาปุ๊บนี่วิธีการเล่นนะครับผมตัวการ์ดนะครับผมใน deck เนี่ยครับผมก็จะมีอยู่หลายแบบเหมือนกันใน1 deck นะครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมก็จะมีดังนี้ครับผมก็คือ1ครับผม deck ทั่วไปครับผมต้องมี 50 ใบนะครับผมใน1 deck แล้วก็มีนี่ครับผมเป็น leader card ครับผมไว้เป็นแบบเป็นการ์ดหลักไว้ใช้เล่นนะครับผมซึ่งของเซตนี้ก็จะเป็นลูฟี่ครับผมสีขาวนะครับผมก็จะเป็นด้ง deck ครับผมต้องมี 10 ใบนะครับผมแล้วใน deck ปกติครับผมก็จะมีการ์ดอยู่3 type นะครับผมก็คือ character card นะครับผมแล้วก็มี event card แล้วก็ stage card เองครับผมส่วน detail การเล่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะค่อยสาธยายต่อไปทีหลังนะครับผมและอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเป็น สนามให้เราไว้วางการ์ดนะครับผมนี่เขามีแถมมาให้เลยมีภาษาอังกฤษแนบมาให้ด้วยนะ โอเคต่อไปมาดูตัวการ์ดบ้างนะครับผมแกะออกมานะรู้สึกจะมีอยู่2ปึกนะ เดี๋ยวขอดูปึกแรกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เรามานับดูกันนะครับผมว่าใน Starter Set เนี่ยครับผมเราจะมีการ์ดเพียงพอต่อการเล่นไหมครับผมก็คือต้องมีการ์ดปกติ 50 ใบ มีการ์ดด้ง 10 ใบ แล้วก็มี leader card 1โอเค อ่ะ leader 1นะครับผมleader 1ต่อไปอันนี้ก็จะไปอยู่หมวดปกตินะครับผม character card อันนี้วีวี1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
ถึงเป็นการ์ดทองแต่มันก็ยังอยู่ในหมวดของ character นะ 11
12 13 14 15 16 17 18
19 20อ่ะต่อไปเป็นการ์ดด้งนะ 1 2 3 4
5 6 7
8 9 10โอเคครับผมการ์ดด้งก็มีครบตามเกณฑ์นะครับผมคือ 10 ใบนะครับปกติตอนนี้ครับผมก็มี 20 ใบนะครับผมก็ถ้ารวมกับ อีกปึ้งหนึ่งก็น่าจะพอดีแหละเนาะแกะอีกปึ้งหนึ่งกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีกี่ใบนะครับผมถ้าที่ดูสีก็น่าจะเป็นการ์ดปกติหมดเลยนะ แต่จะมีแบบระยิบระยับด้วยบางส่วนนะโอเคนะต่อนะยิบ 21 22
23 24 5 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47
48 49 50โอเคครับผม ซื้อ starter ไปเซตเดียวก็คือสามารถแกะเล่นได้เลยนะครับผม ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูลายการ์ดแบบช้าๆ ชัดๆ กันดีกว่านะครับผม เริ่มจาก character card ก่อนดีกว่านะครับผม อย่างนี้ครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูฟี่ที่เป็น character card นะครับผม อย่าจะสับสนนะครับผมก็คืออันเนี้ยเป็น leader อันนี้เป็น character นะครับผมก็คือจะใช้เล่นไม่เหมือนกัน ลายต่อไปนะก็คือบรูค มาในกีตาร์นะเท่ดีแฟรงกี้มาเยอะมากแล้วก็วีวีครับผมตัวละครหญิงในวันพีที่ผมชอบมากครับผม คือถึงแม้ว่าวีวีจะไม่ได้เป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วแต่ว่านางก็เคยเป็นอ่ะ ถูกใส่เข้าไปอยู่ใน deck ด้วยก็ ก็ถือว่าดีนะ ต่อไปครับผมโรบินสวยมาเชียร์ต่อไปนามินามิก็สวยนะชอปเปอร์ ชอปเปอร์จินเบ้สมาชิกใหม่เลยนะ เท่มากเลย ต่อไปซันจิกาลูกาลูนี่ก็เป็นสหายของวีวีนะ ต่อไปอุซบแล้วก็โซโลนั่นเอง เท่มากเลย ต่อไปนะครับผม ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น state card นะครับผมนี่เป็นเรือ Thousand Sunny นะครับผม event card ใน deck นี้ครับผมก็จะมีอยู่ 3 แบบครับผมก็คือนี่ครับผม Diable Jambe นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมกำกำ Jet Pistol นะครับผม แล้วก็ การ์ด point นะครับ ทั้ง Starter Set ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม แต่เนื่องจากว่าเรามีเซตมาเซตเดียวนะครับผม ดังนั้นเราอาจจะเล่นแบบ full combo ให้ดูไม่ได้เท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวผมขอสาธิตการเล่นแบบ soft ๆให้ดูเป็นน้ำจิ้มละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นแบบ คร่าวๆก็คือไม่ได้เล่นจริงนะ เพราะว่าเรามีการ์ดแค่ชุดเดียว ขั้นแรกนะครับผมก็คือต้องวางด้งการ์ดไว้ตรงนี้ขีดไป แล้วก็วาง leader card ไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับผม deck การ์ด ที่เราใช้นะครับผม 50 ใบ สับก่อนครับผม สับให้แตกเลยนะ เสร็จแล้วก็วางไว้ตรง นี้ครับผมด้งการ์ดไม่ต้องสับก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็มีแบบเดียว แล้วจากนั้นครับผมจั่ว 5 ใบ จั่วให้เห็นเลยนะ รู้สึกจั่วไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ โอเค จั่วไม่แตกนะ และทีเนี้ยเราอ่ะสามารถนำการ์ดทั้งหมดเนี่ยครับผมเนี่ยบนมือเนี่ยกลับใส่ deck และสับ deck ใหม่และจั่วใหม่ได้นะครับผม พอที่จั่วไปตะกี้นี่คือแบบการ์ดไม่แตกนะ โอเค อ่ะจั่วใหม่อีกรอบ เริ่มแตกละ 3 4 5 และที่นี้ครับผมอ่ะขออนุญาตวางแป๊บนึงนะ เรานำการ์ดใบบนสุดของกองครับผมวางไว้ตรงช่อง life ตรงนี้นะครับผมตามจำนวน life ของ leader นะครับผมซึ่งนี่ครับผม leader มี5 life ก็5ใบ แล้วก็วางเรียงกันอย่างเงี้ยผม 5 4 และนี่ครับผมวิธีการจัด สนามในซีเรียลของเราครับผม ต่อไปครับผมจะมาสาธิตลำดับต่างๆของ turn นะครับผมก็คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆคือในหนึ่ง turn อ่ะมันจะมี detail ดังนี้ครับผมพอเข้าสู่ turn ใหม่ปุ๊บนะครับผมช่วงแรกครับผมจะเป็นช่วง refresh phase นะครับผมซึ่งอ่ะสมมุติผมเซตเป็นอย่างนี้นะ ช่วง refresh phase นะครับผมก็คือขั้นแรกครับผมเราต้องนำด้งการ์ดอะที่ติดอยู่ใน character บนสนามของเราอ่ะกลับไปที่ cross area ครับผมก็คือตรงนี้ แต่ถ้าในสนามครับผมมีการ์ดไหนที่อยู่ใน position rest ครับผม ก็คือแบบเป็นสายพักอ่ะ ก็ต้องมาปรับ เป็น active นะครับผมอย่างนี้ นี่ก็คือช่วง refresh phase นะครับผม ต่อไปช่วงที่2ครับผม draw phase นะครับผมจั่วการ์ดจาก deck ใบหนึ่งครับผมนี่ซึ่ง turn แรกอ่ะจะไม่มีการจั่วนะครับผม ต่อไปช่วงต่อไปครับผมก็จะเป็นช่วงด้ง phase นะครับผมก็คือเราอ่ะสามารถนำการ์ดจากด้ง deck อ่ะ2ใบครับผม มาวางบน cross area นะครับผมอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็น turn แรกอ่ะจะวางได้แค่ใบเดียว และต่อไปครับผมก็จะเป็นช่วงหลักนะผมก็คือช่วงโจมตีนะครับผม ซึ่งช่วงโจมตีอ่ะจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันครับผมก็คือช่วงแรกครับผมก็คือ play card นะครับผมก็คือจ่าย cost ในการ rest ด้งการ์ดบน cost area เพื่อส่งการ์ดจากมือลงสนามนะครับผมสมมติว่าการ์ดเนี่ยมี1 cost นะครับผมแล้วก็จ่าย cost ด้วยการ rest ด้งการ์ดเนี่ย ก็คือพลิกอย่างเงี้ยเพื่ออัญเชิญไปอย่างนี้ ช่วงต่อไปครับผมก็จะเป็นติดด้งการ์ดครับผมก็คือเราอ่ะสามารถนำด้งการ์ดครับผมที่ active บน cost area ก็คือตั้งตรงอย่างเงี้ยเนี่ยผมมาติดให้กับ leader หรือ character ของเราก็ได้คือจะติดให้ leader ก็ได้หรือ character อย่างเงี้ยก็ได้ครับผมสมมติผมติดให้ leader แล้วกันปึ้งก็เท่ากับว่าพลังก็จะบวกไปอีก 1,000 ครับผมเนี่ยจาก 5,000 ก็จะบวกเป็น 6,000 นะครับผมใช้ความสามารถของการ์ดนะครับผมก็คือเราอาจจะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของการ์ดต่างๆบนสนามตามเงื่อนไขได้ครับผมอย่างสมมติการ์ด leader ลูฟี่อย่างเงี้ยนี่ตัวสีน้ำเงินตรงนี้ครับผมก็คือเราอะสามารถใช้โดยการ rest ด้งการ์ดที่ active บน cost area ของเรา1ใบคือเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือเราสามารถเนี่ย ให้ด้งการ์ดของเราอะอยู่ในสภาวะ rest เพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับผมซึ่ง detail ความสามารถของการ์ดนะครับผมก็จะระบุอยู่ตรงนี้แหละครับผมอย่างการ์ด leader ของลูฟี่ครับผมก็จะมีความสามารถก็คือสามารถนำด้งการ์ดที่ rest อยู่ของเราครับผมมากสุด1ใบอะติดตั้งให้กับ character ของเราหรือ leader ได้ครับผมก็เท่ากับว่า ถ้าเราใช้ความสามารถนี้ปุ๊บเราก็จะเอาด้งที่เรา rest อะไปติดให้กับ character อื่นได้อย่างนี้นี่คือความสามารถของ leader card ลูฟี่ครับผมต่อไปครับผมช่วงสุดท้ายของ main phase นะครับผมก็คือ โจมตีครับผมก็คือเราอ่ะต้อง rest ตัว leader หรือ character ที่ active อยู่ของเราอ่ะหนึ่งตัวครับผมเพื่อประกาศโจมตีอย่างสมมติประกาศโจมตีrest ซึ่งบอกก่อนนะครับผมว่า turn แรกอ่ะจะไม่สามารถโจมตีได้ครับผมซึ่งลำดับการ battle ก็จะมีเยอะออกมาอีก4 step นะครับผมก็คือ 1 attack step นะครับผมก็คือพอเรา rest ปุ๊บเราก็เลือกเป้าศัตรูมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกโจมตีไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราล็อกตัวโจมตีแล้วเนี่ยและที่เนี้ยไอตัวของฝ่ายตรงข้ามที่เราล็อกอ่ะสมมุตินะมันมีไอโลโก้เนี้ยไอสีชมพูเนี่ยก็คือเขาอ่ะหมายถึงฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาจะสามารถใช้ความสามารถของ character ที่ มี ไอตรานี้ได้ครับผมอันนี้คือ block step นะครับผมและต่อไปครับผม และถ้าในกรณีที่บอกว่าฝ่ายตรงข้ามอะครับผมมีการ์ดในมือที่มีสัญลักษณ์เนี่ยครับผมแบบเนี้ยก็คือเขาอ่ะจะสามารถใช้ความสามารถของการ์ดที่มีสัญลักษณ์เนี่ยจากบนมือกี่ใบก็ได้สมมุติอ่ะผมมีใบเดียวอย่างตัวเนี้ยความสามารถพิเศษของมันก็คือสามารถเพิ่มพลัง ให้กับ leader หรือ character ได้ใบหนึ่งครับผมก็คือได้เพิ่มถึง 3,000 ครับผม และก็ step สุดท้ายครับผม damage step นะครับผม อันนี้ก็เป็น step สุดท้ายแล้วก็คือเราสั่งโจมตีตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ง่ายๆเลยครับผมก็คือเราสามารถโจมตีตัวละครที่แบบว่ามีค่าพลังมากกว่าหรือเท่ากันได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราอะโจมตี leader ก็คือ life point leader ก็จะลดลงไป1 damage ครับผมลูฟี่เงี้ยมี5 life เงี้ยถ้าโดนโจมตีมาก็คือเสีย life ไปเรื่อยๆครับผม1 life อย่างเงี้ยครับผม หรือถ้าเป็น character card ถูกโจมตีก็คือจะ knock out แล้วก็ส่งลง trash ไปครับผม แต่ถ้าเราอ่ะเกิดมึนไปโจมตีตัวละครที่มีพลังสูงกว่าเราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็คือโบเบพอเราโจมตีเสร็จปุ๊บครับผมก็จะเป็น end phase นะครับผมก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกที่ระบุว่าใน turn เนี่ยมันจะหมดผลนะ และทีเนี้ยเราก็พูดจบ turn แล้วก็ส่ง turn ให้อีกฝ่าย แล้วเราก็จะแบบจะเล่นสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยโดยเงื่อนไขที่เราจะชนะก็คือ 1 สามารถโจมตี leader ของฝ่ายตรงข้ามอะ ในสภาวะที่มี life เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับผมเราถึงจะชนะได้ นี่คือเงื่อนไขที่ 1 หรือ 2 ก็คือ deck ฝ่ายตรงข้ามก็คือ ไม่เหลือสักใบอย่างเงี้ยครับผมก็คือจะมี 2 เงื่อนไขด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมก็คือ One Piece Card Game Starter Set ชุด ST01 นั่นเองครับผม ขนาดว่าผมไม่ใช่แบบว่าสายเล่น Card Game อะไรขนาดนั้น ผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ดมันน่าสะสม นะด้วยตัวลายตัวอะไรมันนี่ผมว่าแบบสุดยอดอะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นนะครับผมไปจับจองกันได้นะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวขอจบคลิปกันในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมเทปหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวอีกก็ต้องรอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ